สวัสดีครับผมก็ สตูลก็มีชายแดนที่สำคัญของไทยอีกหนึ่งที่นะครับเขตชายแดนไทยมาเลเซียนะครับผมว่า ด่านวังพระจันทร์นะครับผมอยู่ เขตจังหวัดสตูลนะครับ มาเที่ยวกันได้ครับ ก็ นะครับเราจะพาไปดูอุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับผม มีอะไรจะอธิบายนะครับ สตูลดินแดน ไม่มีอะไรจะอธิบาย เขต อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะ ช่วยอธิบายให้ฉันเข้าใจหน่อย ให้ฉันเข้าใจหน่อย สวนป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับอุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับนี่ครับที่ยุบเป็นทะเลบันนะครับ เขาสูงนะ อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะ นี่เราก็มาถึงทางเข้านะครับ ของอุทยานแห่งชาตินะครับ นี่เราก็มาเข้ามาด้านในแล้วครับ อัตราค่าบริการนะครับ40กับ20 บาทนะครับ เบอร์โทรนะ นี่เราก็เข้ามาข้างในนะครับแต่ว่าระวังลื่นนิดหน่อยนะครับ น้ำตก ลาเนีย มาจาก อ๋อนี่กางเต็นท์ครับ กางเต็นท์ครับ โอ้ยลิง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  มีคนอยู่นะ กินกระต่าย ก็ถึงทะเลบันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ทะเลบันนะครับ กระต่ายเล็ก ตอนนี้อยู่หน้าน้ำตกนะครับน้ำตกเล็กๆนะครับ น้ำตกไม่ใหญ่มากนะครับ น้ำตก ลานีนะผม โอ้ ขึ้นแล้ว ลิงที่นี่สวยงามมากครับลิงครับ ขาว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  อยู่ท่ามกลางน้ำตกเล็กๆนะครับตอนนี้ โอ้ธรรมชาติ ยอดยอด อุทยานแห่งชาติทะเลบันครับ นี่คือเขียดกวากหรือหมาน้ำที่ดังอยู่ ในทะเลบันนะครับผม ทะเลบันครับ สัญลักษณ์นกเงือกครับ รอยดินยุบนะครับ ชาติ